ว่าสามสาบับบับอยู่ว่าเขาขี้เลี้ยวเขามา
อี
สาวสามสา
ทำยังไง ทำยังไง
ทำไง โอ้ยหมายว่ามันสอสอเนาะ
ใบคือสอสอเนาะ
โอ้ยใครตัวเขาบ่หันลวดแบบงูลวดนั่งเลี้ยงกันเลยจ้าอยู่หั่น
แม่ยุ้ยบ่ได้กินโครงจ้ะแม่ยุ้ยไปแล้ว จงไว้
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ต้อมน้อยพี่น้องสุภูทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับภารกิจกำลังตามหาลูกสาวพี่น้อง ไปได้ลูกสาวมากินปูนะครับผม แม่เพิ่นซื้อปูมา3 กิโลนะครับพี่น้อง เลยไปหาลูกสาวมากินพี่น้องหนึ่งซุปผู้ดีตัวนี้ก็เป็นชุดนะครับเป็นงานขาวดำพี่น้องไปส่งสการพึ่งมานะครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ว่าถ่ายคลิปเลยยากนะครับยากเลยว่าถือว่าไปรับลูกสาวนะครับผมพี่น้องมา กินกระปูนะครับมากินปูกันเดี๋ยวไปรับกันนางกันเลยนะครับพี่น้องเพิ่นอยู่ในบ้านพี่น้องไปขอสามสายรถ10 ล้ออยู่ในบ้านพุ่นพี่น้อง นะครับ นะพี่น้องกำลังตามมานะครับ โอ้ยคุณพี่น้องให้แล้วนะครับเจอแล้วนะครับอยู่คุณพี่น้อง คุณ เห็นนางพอดีพี่น้องโอ้ยไม่เป็นไร ตามมาพอดี หมู่คนพี่น้องหมู่คนไม่ได้ผู้ใส่ ไม่ยังเนี่ย มาขอสามสายบ่ ในขั้นอะไร
ฮะ
สามสายในขั้นอะไร
เดี๋ยวหนึ่งขั้น
ในขั้นอะไรบ่
เดี๋ยวหนึ่งขั้น
เขาบีบให้บ่
เออบีบีบี
ไม่เคยอยู่บ่
อูดู
ไปยากก่อนเร็ว มาถ่ายคลิปนี่ ไปพอมาส่งไปพอ
ไม่
มาพอไหมเร็ว
ไม่
ไปกินกับปู
เยี่ยมเยี่ยม
ไปกินกับปูเดี๋ยวพ่อมาส่งไหม
No
ฮะ
no
เป็นยัง น้องไม่ยอมไปครับพี่น้อง
แล้วพ่อข้าจะตัวหลานเหรอ
เอออยู่นี่แหละ เพื่อว่าอะไรถ่ายอยู่นี่แหละเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวพอมาส่งมาขึ้นรถ
อ้าสาบานแม่นบ่
มาขึ้นเร็ว มาขึ้นหน้ามาขึ้นมานั่งหน้าพี่นั่งหน้าพี่มานั่งหน้านั่งหน้าพ่อ ไป นะครับไปแล้วนะครับขึ้นรถแล้วนะครับ ฝุ่นไฟแม่ไฟแม่ฝุ่นฝุ่น ฝุ่นไฟแม่เห็นมาฝุ่น พออดเด้อน พออดกำลังมา อดเยอะกำลังมา
เดี๋ยวนี่ด้า
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับพี่น้องเห็นว่า
อ้าว
พออดไปเจ้าพูดมากพอดีเลย กำลังกลับบ้านสวนนะครับพี่น้อง เอากดแป้งให้พ่อหน่อย นะครับพี่น้อง กำลังเดินทางกลับนะครับ คนเบ้ายากต้องสิละพี่น้องคนเบ้ายาก เพิ่นดื้อเพิ่นจะติดผู้ชายนะครับผมจะติด อันหมู่ผู้ชายหลายนะครับพี่น้องเพราะว่าหมู่ผู้ชายจะหลายกว่านะครับ หมู่ผู้หญิงจะหน่อยนะครับ ผู้ชายก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับก็พ่อเพิ่นอีหลีเพิ่นน้องนะครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับพ่ออีหลีเพิ่นน่ะพี่น้องนะครับพี่น้อง ไอ้ลูกไอ้ห้องนางอิดนะครับลูกของไอ้ ลูกของสาวเพิ่นนะครับเป็น อีหลาบาน่าชาแนลนะพี่น้อง โอ้รถใครมาข้างหลัง นะครับ ดูหน้าดูทางทำหน้าเลย จะกินไหมปูอ่ะ กินไหม จะกินปูไหมป้าป๋าถามอ่ะ ฮะ กินไหมทำไมไม่กิน รับมากินปูเลยนี่ ห่วงตะเลียน ห่วงตะเลียนไม่น้องห่วงเรียนห่วงเรียนไปขอสามสายรถ10 ล้อรถเหยียบตายเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวฮะ
ไม่ตาย ไม่ตาย
เออก็ออกมาข้างนอกจะพูดยากพ่อไม่รักเด้ เดี๋ยว กินปูเสร็จค่อยพ่อไปส่งโอเคไหม โอเคไหม เดี๋ยว คุณเขากินมาเลยคุณว่ามาคุณ โอ้โหโอ้โหอ้วนมาเลยอ้วน ใส่องค์ด้วยล่ะ คุณเห็นว่าเขากินผลว่า คุณอ้วนเขากินเห็นว่า นะครับ นะครับก่อน เมื่อคนอ้วนกินเห็นว่าคุณเอามาโซ่ด้วยล่ะ อ้วนโอ้อ้วนอ้วนกินเห็นว่าคุณ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนแน่มาแล้วมาแล้วว้าวเป็นไงบ้าง ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่นั่งนั่งยังดีพ่อจะทุบให้กิน พี่น้องพี่ตัวโค้งไงเห็นป่ะพี่ โค้งบอกไงเลย
ปูก็ตัวใหญ่แท้
เดี๋ยวรับไปกิน ไอ้แม่เจ้าแกมันดูวะ
บ่
เอา
แม่กินแม่แกว่าเป็น
บัว
ไปจานมากินดี
โอ้โอ้นั่นมากอะสิพูด
ไอ้ซื้อมาวะ
ไอมาก
ๆนะครับ ตัวใหญ่นะครับผม เอามาให้ลูกสาวกิน เดี๋ยวจะพอให้ไหนพอให้ไหนแป๊บนึง
เดี๋ยวว่าพาให้ไง
ปาดเชือกออกกัน
วางไว้ข้างบน
ปาดเชือกออกกัน โอเคเดี๋ยวมาปาดทำให้ แม็กแม็กแม็ก แม็กเอาจานมาให้น้องนะ จาน
ไข่ตอน
ฮะ เอา
ไข่ตอน
โอ้ยเว้ยเอา
เอ
โอ้ยเว้ย เดี๋ยว เนี่ยพี่น้องมื้อนี้ก็เป็น เรียกไลน์น้องเรียกไลน์ก็เลย มื้อเอาไทยพี่น้องก็ไทยนะอยู่กับครอบครัวพี่น้องอยู่กับเด็กๆอยู่กับคุณแม่คุณพ่อนะครับพี่น้อง
ใช่ไหม
นั่งกินนี่ดิ
อ๋อ
นั่นแหละ เอาเลย พอทุบไห่บ้างเอาดีๆก่อน แกะให้เป็นดีๆ
อ่ะอย่าแกะ
กล่องสุ่มมีทองมีไอแพดมีโทรศัพท์ มีเงิน มีกระเป๋า
ร้าน
อดเอากินเอาน้ำแม่กินได้ดีๆเลย ทุบเอา พี่น้องไปทุบเอาน้องเป็นโครง
ลองจุ่มเนาะ
ทุบออกนี่เห็นว่าเป็นเนื้อเห็นป่ะ
มันจะขายดีหรือเปล่า เหมือนกัน
เนื้อถึงจะกินได้มัน
กล่องแพ็คมาขึ้น
คือเสียบหลายบางหันไปหับคือบ่เปียกมา
900กว่ากล่อง
ไม่ยอมมาเมื่อกี้นี่ นี่กินได้มัน
เดี๋ยว โอ้โอ้น้ำ
ค่อยๆทุบ
น้ำยัง
มันฟงออก โอ้เน่าเลย เห็นบ่
บ่ ต้องมีน้ำ
เอามันเป็นไปน้ำใส่ตัวนั้น
อันนี้หน่อย
มันบ่สนบ่
มันมาสดเลยตัวนี้
กินนะ
ตัวส่งมันเป็นตัวสดอยู่
กินนะ
เอามาแกะอีกกี่
แม็กเอาสีเท่เลยแม็ก เท่จันตัวนี้
แค่นี้ลูก
ยกขึ้นเท่น้ำเท่เท่สิ อร่อยไหม กินโครงมัน
เออ
มันแข็งอะเด้อจะไปกัดเด้อ
บาดปากเขาลูก
มันบาดปากเด้ เอาก็ไม่ต้องหิวอะไรกูได้ไหมใส่
งานศพ
เอาบ่ได้กินหน่อยเพิ่นเพิ่นไม่เขาให้กินบ่
นะ บ่มี
โอ้ยเบก็บ่กินจังมา
เขายังกินบ่ได้
โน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 
มันเฮียใส่อัน เฮีย
ไอ้บ้าน หนูกินนี่เด้วันนี้มันสัตว์อย่างนี้เด้ผมก็กินนี่
ไปนั่นตั้งใจไปใส่
จะเอาไว้ให้เขาหั่นล่ะเอาไว้ยักตัว
อยากไปรวด
ว่าตามที่ตัวหาตัว พอละ
อีนิ้งก็มีมันบ่
จะไปเรียกไป อร่อยไหมคะ
เสียบ่ มือเปื้อนมือไทยให้แล้วล่าสุด
แซ่บปะลูก แซ่บปะ
อร่อยไหมแม่ถามมาแซ่บว่าแซ่บไหมล่ะ
อร่อย
อืม
มันจะไปถามอันไปนั่เอาแล้วแย่คุบเอาว่ามันกบ
เอ้ยดังสิ ขนาดเขาไม่ได้บาดมีเสียงออกมา
เอ้า กินให้สะใจไปเลย
ใครซื้อมา ใครซื้อปูมา
ไปสิมาบ่จักซ้ำ
พระเจ้ามาส่ง
ทุกอย่างจังหัวจัก
เอ้ย
นี่ยุทธสั่งมา
คนก็สีเดียวกันครับผมแต่เย็นดำเหมือนกันครับ มากันได้กับปูเพิ่น
ใช่ปะ
ไปกินบุฟเฟ่ต์ไม่กินหยังกินได้กับปู
ซิวใช่ปะ
นอนคือ อร่อยไหมคะ คือนางใส่หมุบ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  บัดเขาไปเอิญบางหันคือเห็นเขาเดินแลนคูเบา ฮะ เอาขอใส่ได้ไหมลูก ว่าขอใส่น้ำ หิวหลาย หิวหลาย คือแกบ่เป็นมันเอาไปกินบุฟเฟ่ต์พ่อบ่ไปน้ำคือแกเป็นอยู่ แกเอียงบวมบวมมาเด้อเพิ่นน่ะยิ้มยิ้มยิ้ม อันนี้พอทำทายแกบ่เป็น เห็นว่า เอาของเส้นน้ำค่ะ
กินอิ่มแล้วจะไปส่งเพิ่น ไปขอสามซ่าครับอันรถ10ล้อ
อย่าไปไก่เลยเด้อ
ขอโคงหนึ่งเด้อกี่ตัวโคง
ยันรถ 10 ล้อเรียน เดี๋ยวจังสีไป อิหยังล่ะ
โอ้ยเมียดีเด้อนะมันเป็นรถ10 ล้อได้เย็น
ในบ้านพุ่น โอ้ยไปไหนแล้วหนูนั่งเรียน
มันให้ใครได้เย็น
นี่เรียนรถในบ้านผมก็สิเร็วขึ้นรถ นั่งกินนี่ดิโอเคเดี๋ยวจะไปถ่ายให้เพิ่นใหม่พี่น้องจะไปส่งเพิ่นจะไปถ่ายบรรยากาศ ไอ้อันนั้นต่อนะครับ บ้านสวนต่อยามมื้อแลงนะครับโอเค บ้านแล้วล่าสุด ทั้งซ้ายทั้งขวา ทั้งแม่ทั้งลูก
แกให้ลูกแล้วแกให้แม่บ่
เจ้าของในซิมอยู่อันน้อยๆอันติดอันนั้นอันมันติดอันเมื่อกี้น้อยๆ
ผู้ลงคน
เอาเนื้อตัวมันแน่บอโครงมันน่ะ
ผู้ลงคนได้กินหลายกว่าหมู่
พอแล้ว
บาตา
เอาโครงมันให้ลูกซะ
กินตะโคง จี้
จะคอยลูก
ว่า
ทำไม่ดีลูกทำไม่ดี
แม่หันออกไปอยู่มื้อนี้ เขาก็มาแต่งานสมหันออกไปเบิ่งกองซุ่มอยู่
มันก็คุ้มค่าอยู่เด้เนาะ
โปรตีนมดซื่อ
เบิดแล้วแม่นบ่
เดี๋ยวผู้เดียวก็สี่กล่อง
มาโดดเอามาอันเดียวพอแล้ว พอแล้วค่ะกินชิ้นเดียว
มาขึ้นอย่างนี้หน่อยมาก
บ่กินหลายดอก
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ย่านได้เสียเงินหลายเพราะว่าบ่ทันจ่ายเงินเพิ่นได้หนิผู้ใดกินหลายผู้นั้นจ่ายเงินเด้อ
นี่เด้
ว้า
โอ้ยก็ถิ่มปลาร้าโบสี
อีหยังกี้แย่งให้หยังหุ่นก็พอ
มา
นี่เอาไหมนี่ เอาไหม
กี้เดี๋ยวพ่อทำให้นะครับใช้แบบนั้น
กี้เดี๋ยวป้าป๋าทำให้
เดี๋ยวแย่งกับ
อันเดี๋ยวห้องพ่อเจ้าโคหมึงใหญ่นั่นเดี๋ยวพ่อเจ้าเฮ็ดให้
ต้อมเอาอยู่บ่ไปกินดิบอยู่บ่นี่
นี่อย่างล่ะ
นี่
ยังก็กินดิบก็ไป
กินเป็นอยู่บ่
นี่โค้งนี่นี่นี่ยุคางนี่แห้งโค้งใหญ่กว่านี่แม่ว่ากินแม่บอกกินให้หนู
บ่บ่บ่เบิดดอก
อันนี้แม่เอาไปหนูนั่นแห้งโคงใหญ่ยาว
ไปนั่น นั่น
พอไอ้ไหนพี่
อุ่นหนาแห้งใหญ่
พอเสียงไปพี่
โอ้จงไว้ให้กินน้ำเด้อ
เดี๋ยวเอามือออกกัน
มาท่านดอก
เจเจจงไว้กินน้ำเด้อเจ เจกี้
อิ่มแล้วไปดอก
ขอสามสาวับวับอยู่ว่าเขากินเดี่ยวเขามา
อี
สาวสามสา
ทำยังไง ทำยังไง
ทำไง โอ้ยหมายมาเป็นซอซอเนาะ
ใบคือสอสัวเนาะ
โอ้ยใครตัวเขาบ่หันลวดแบบมือลวดนั่งเลี้ยงกันเลยจ้าอยู่หั่น
แม่ยืนไปได้กินโค้งจ้ะแม่ยืนไปแล้วคุณ จงไว้จงไว้ให้แต่ลูกกิน
เอ๊ะสาวดำลำดำ เบาเดียวฟังคือกินบ่ได้ยังหลาย
โอ้แข็งแห้งเลยนี่
ไปกินบุฟเฟ่ต์ครับบ่ได้กินเด้อกับปูเขาจะกินยากปะนี่
มันต้องมีขวานทุบอีกหน่อยหน่อยทุบเลยตะกี้อยู่อันมีอยู่ตะลุยเตา อยู่อันมองไปกินอยู่ซิ่วเราน่ะมันจะเป็นร้านอันโดยตรงเลยจะมีแต่กระปูอันนี้กับอาหารทะเลแบบสดๆเลย เราได้ย่างแล้วมีอันขวานทุบอยู่ข้างๆเลย
เออ
เดี๋ยวนี้เก่งอันแพงเนาะ
จริงตัว
พี่เนาะตัวซ้ำพี่เนาะ
เจ้าก่อยไปซื้อกันนี่ด้วยโลเกียรร้อย เกียร199นี่ แบบนี้ พี่น้องเบิ่ง กระปูกระปู อู้ยปูตันซ่อนคัก
เปลี่ยนมาซอยผ้านี่แน่ตลอด นี่เปลี่ยนมาทุบผ้านี่
นี่ยังล่ะ
เสียวเข้าเขาหน่อย
ยกไหวนี่บ่
เออ
อันนี้ไปตำให้เราต้องกิน
กินละแล้วมาเล่น
อืม
เล่น
เปลี่ยนมาทุบเขาหน่อยนะ เออคือเห็ดกัน
ได้แล้ว
สั่น
ไปแล้วยิ้มแล้ว
ค่ะเขาเป็นตาเป็นผู้หญิงจังเนี่ย
พี่น้องเบิ่งของอาญาอยู่
ดากยุ่งทรง
เดี๋ยวซิมกัน
เจ๊ดากยุ่งทรงเจ๊กี้
ซิมนี่เลยกินนี่เลยกินหมดแล้วซิมมึง อย่างกัน
ฟาวมันมา
อะไรอยู่เขากินแล้วเนาะเยี่ยมเลยเธอ
ไอ้ข้านแกะ
มันก็ได้อยู่หวานอยู่
เมื่อกินดอกกระปูข้านแกะ
เอาเนี่ยเนื้อซิมซิม ฮะเนื้อนี่นี่
ก็
เยี่ยวเนื้อนี่เหรอ เนื้อหวานอยู่
อิ่มหรือยังคะคนสวย
จะไปละ
ไปไหน จะไปไหน
ไปเล่น
ไปเล่นไหน
กลับบ้าน
ห่วงอย่างเนี้ย
ไป
สาวห่วงเล่นสาวดำรอจนดำ ก็ข้างนี้มืดวะ
ไปหาไปส่งอีกไปไปส่งอีกไปเนี่ย ย่อม ไงมากมันดำใส่บู้นี่ร้านอาหารใส่บู้นี่ โอ้ย ปวดหัว ยังบันเมื่อก่อนยังบันเนี่ย
จงปะ
เมื่อก่อนยัง
จงปะ
มาส่งมาอ้อนอีก
มา เร็ว เดี๋ยวป๊าป๊ามาเร็ว
ป้าป้ามาเร็วนะ อีไปเส
ไปนู่น บ้าน
โอ้ย
ใช่เถอะ
ใส่รองเท้า
นี่เลย
ใส่รองเท้าใส่เกือบพะนะไป พี่น้อง เพิ่นมาอ้อนไปเลยกินอิ่มล้างมือเดี๋ยวมากอดเฮาอยากให้เฮาไปส่งพี่น้อง ให้เฮาไปส่งกับหมู่เพิ่นเมื่อกี้นี่อีก กลับไปที่เดิมอีก โอ้ยลูกสาวข่อยต้องตามใจนาง
มาแล้ว
บ่ตามใจกับเครียดพี่น้องก็หนางอสำงับ ขึ้นรถดีๆไปขึ้นรถไป โอเคน้องไปส่งงานกันนะครับไปส่งน้อง กี้ก่อน มาส่งแล้วนะครับมาส่งที่เรียบร้อยมาส่งหาหมู่เพิ่นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องพูด โอ้ยหมู่เพิ่นซุ่มหนึงลงรถดีๆเด้อโอเคบ่
เฮ้ยหากูน้ำ
เอาขากันดีๆนะว่างขาถึกเพื่อนนั่น ไปแล้วรถถอยมาหน่อยให้รถข้างหลังอ่ะ น้องนะครับ มาส่งแล้วนะครับโอ้ยแต่เป็นอยากลูกสาว นะครับกลับบ้านสวนกันนะครับ โอ้จะเป็นเนาะ หน่อยไหม นะครับเราตามไปนะ ใช่ละ พูดพี่น้อง ไปเรียนในซอยแล้วนะครับอย่ารถมันหลายเนาะนะครับ รถมันหลายมาเรียนในซอยพี่น้อง มันอยู่นี่เนาะไอ้นี่เด้อจังรถมันหลายเด้อ ไปเรียนพุ่นละเรียนเขาว่างหลังพุ่นเรียนพุ่นหมูกำลังมาพุ่นนะพุ่นเส้น รถจังมาหลาย นะครับพี่น้อง ครับผมนะครับพี่น้องนะครับภารกิจนี้นะครับพี่น้องกับ มูยังหลายนะครับก็คือไทยความน่ารักนะครับของลูกสาวหรือว่าความ เนาะ ใส่สื่อของเล็กหน่อยพี่น้องความก็สิเป็นสิ่งสี่ละพี่น้องนะครับบอกอยากแน่จักหน่อยนะครับ ก็ตามใจนางนะครับตำรวจก็มีภารกิจพี่น้องมีครับมีภารกิจนะครับเพราะว่า ไอ เป็นงานขาวดำนะครับช่วยงานเพื่อนนะครับในบ้านแน่นะครับก็ ผู้ดีไอหมอนะครับผมหมอเพิ่นจะมา ไอฝากท้องให้บัวนะครับผมฝากท้องให้ ก็เลยต้อง มาดูแลอีกฝ่ายหนึ่งนะครับพี่น้องมาดูแลอีกส่วนหนึ่งนะครับ มาดูแลไอเรื่องอะไรเพิ่นว่าฝากท้องฝากหยังนะครับพี่น้อง ทางหมอไอโชหมอพี่น้อง ครับหมอมันกำลังมาพอดีนะครับพี่น้องก็พอดี ขอตัวไปทำนี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องด้วยเป็นกำลังใจให้ต้นมอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับกับ กะสิ เฮ็ดให้เพิ่นก่อนนะพี่น้องเฮ็ด หมอมาพอดีนะครับ อันนี้เก๊กาบ่ครับหมอ โอ้ครับ นะครับ คุณหมอเพิ่นมาฝากท้องให้นะครับ มาสองคันเลยนะครับ ที่ว่าไอ้ เพิ่นดูแลฟาร์มนะพี่น้องสามอีเลียน ที่ว่าแม่โมโมมาพี่น้องเพิ่นอยู่ในฟาร์มนี้นะครับ กำลังเอาฝากทองสองตัวพี่น้อง ทองตัวนี้นะครับมาฝากทองสองตัวนี้เลยนะ ให้คุณหมอ นะครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะนะครับ กสิจบไปสำหรับพี่น้องนะครับกสิเฮ็ดเบียกน้ำเพิ่นก่อนนะครับพี่น้อง จบเบียก สำหรับคลิปนี้พี่น้องจบไปสำนี้ก่อนสิเฮ็ด ไอ้ดูแลเพิ่นนะครับเฮ็ดช่วยประสานงานทางอันคุณหมอเพิ่นนะครับพี่น้องฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ